สวัสดีค่ะคุณกิติและที่ท่านเห็นอยู่วันนี้คือที่จอดรถของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะคะ ในเมืองซกโชค่ะ ขณะนี้นะคะ หิมะได้เทลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นเวลามากกว่า สอง ชั่วโมงแล้วค่ะ และคาดว่าพรุ่งนี้นะคะก็จะตกเอ่อต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะสังเกตให้ว่าบริเวณเอ่อรถนี่ก็คือปกคลุมไปด้วยหิมะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกับเอ่อชาวบ้านนะคะ ผู้ซึ่งอาศัยอยู่ที่เอ่ออพาร์ตเมนต์แห่งนี้นะคะโอ้안녕하세요 아저씨
어, 안녕하세요.
어, 어떡해요? 어떠세요? 오늘?
포스트요.
어, 추워요?
네.
어, 너무 추워요? 어, 지금 뭐 하, 뭐, 뭐 하시고 있어요? 지금 뭐 하시고 있어요? 아저씨?
지금 눈 이렇게 눈 치우려고요.
어, 진짜요? 어떻게 해요?
이렇게요.
อ่าก็คือตอนนี้คุณลุง <laughs> ท่านนี้นะคะกำลังทำความสะอาดรถนะคะ เพื่อไม่ให้หิมะปกคลุมรถของเขามากจนเกินไปนะคะ เพราะว่า
뱀 많 이 다니잖아.
ถ้า เออเพราะว่าเอ่อถ้าเกิดเอ่อหิมะปกคลุมเขาก็จะไม่สามารถขับรถแล้วก็มองไม่เห็นกระจกหลังนะคะ ก็เลยต้องมาทำความสะอาดสักนิดนึงนะคะ ตอนที่หิมะกำลังตก ซึ่งก็มันก็จะตกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวคุณลุงก็คงต้องลงมาทำความสะอาดอีกอ่ะวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ ที่หิมะตกลงมาที่เมืองซกโชแห่งนี้นะคะ แล้วก็ตกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็หนัก ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็ใส่รองเท้าแตะลงมาด้วยนะคะ คุณกิติคะโอ้แต่แต่ว่าไปก็สวยดีนะคะ คุณกิติเอ่อแต่ยังไงก็ตามค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะเอ่อไม่ว่าที่ไทยจะอากาศหนาวอากาศร้อนยังไงก็ขอให้ดูแลสุขภาพนะคะ ห่างไกลจากโอมิครอนนะคะ สวัสดีค่ะคุณกิติอ่ะอ่ะอาจารย์어 어
네.
뭐 인사해 주세요.
สวัสดีครับ
네.